เก่าที่เดิมครับนี่ก็ บริเวณคอสะพานอีสานเขียว <laughs> ไม่ได้ไปใส่มาใส่เลยครับ นี่เพื่อนมาใส่เบ็ดเนี่ย เออ มาแล้วเขามากินก่อนแล้วนี่ เบ็ดไผ่บัว หมูไปเลือดด้วยครับ ของอยู่กับว่าใส่ นี่ตาน้ำอู้ กุ้งไหม เดี๋ยวซื้อน้ำน้ำดักกุ้งกันเดี๋ยวคอยมาดักก่อน นะครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณ ที่ห้วยอีสานเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตาน้ำ ไปจะจอบยิ่งปลาจีเลยใช้ดังไปแล้วครับนี่ ของเก่าละเห็นปลาเขียงยนเห็นไหมครับ ตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งนั่น นี่ดังครับ วุ้นครับผมใส่ไป เดี๋ยวลงเก็บกูกันครับ แล้วเบิ่งว่าจะได้ยักตัว นะครับ เที่ยวที่เดิมของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสุดจากข้าวหนึ่ง บริเวณนี้นะครับ มากับรถพ่วงกู้ใจเหมือนเดิม นะครับ พ่วงของเรานะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาต แต่งตัวสักแป๊บนะครับ เพื่อจะลงไปตรงนี้ครับ แต่งทางไว้แล้วครับนี่ นี่ ทางลงไป เดี๋ยว ขอติดน้ำกันครับ ว่านแหผมนี่แหละครับจอบว่านแหอยู่นี่ครับ ครับ โอเคครับ ขอดำเนินการกัน โอ้คุณล่ะ เดี๋ยวผมจะลงมุมนั้นนะครับ มากูดางอยู่นี่นะครับเบิ่งว่าจะได้อีกตัว สั่งว่า เออ จ่อย
หลายวันอาทิตย์
ท่านไอ้ยามันจะว่าถึกว่าถึกทองหวานดอก ไม่ล่าง
ฮะ
เป็นภาพมันมองเห็นนะ
ตอนนี้นึกปลาฉิงเนี่ยปลาฉิงอยู่
ไปเจ๋ง
เดี๋ยวบอกขอขยังมั้งคนปูบอกคอไงอยู่นี่วะ
เฮ้ย
เนี่ยบอกคอไงอยู่นี่
ว่าจะเอาเพี้ยว่าจะเอาปืนไอ้ทิศปอกทิศลอกประมาณนี้
โอ้
เอาท่านอีกเช็คไปท่านเอามา
โอ้พี่แม่มันจะแม่ไงเถอะวะ โอ
เลี้ยง้
แม่จะเว้ยบัดนี้
เป็นว่าจะไปตรวจ
อย่างเช่นเนี่ย
ถาม
คือแม่ไงเขาเถอะวะ
หวานนี่เนาะ
อ๋อ
ดีกว่าใส่ ของปลาก่อน
อืม
เช็คมันมีปลาคอว่ามันเป็นตะเกียกน้ำเป็นตะเห็นปลานะ
อืม
ไปโยมาใส่มายิง
เอาบ้านหลังคือมายืนรถอีแตกยิงอยู่ ที่สลิงมาก็มี
อืมอืมเคยเห็นอยู่ เขาก็ซื้อเพื่อนแต่ว่าบ้านไหนบ่ น่าลงน้ำเดี๋ยว ไปหาปลาขาวกัน ปลาไว้ไอ้ที่เอา ทั้งยางด้วยกันแหละเจ็ดเส้นกัน
อืม
เออ เรื่องวันเดี๋ยวมี
พูดนะ เอาจริงไหม
เป็นว่านั่นรู้แล้ว คนพูดเลย จำเยอะเยอะไปว่า
แม่น
เอานั่นแหละ
ไปไปกดปูให้เขาก่อน ไปเอานี่ไปให้เล่นสันเด่นเนี่ย เอา เนี่ยเบิดตัวนี้ เอ้ยหัวจุ๊บพูดเลยทีนี้ เนี่ยกี่ซ้อนน่ะ เฮ้ยได้ปลาสี่ตัวเลยจะจะใช้ในนี่เนาะ ไม่ใช่ในสาง
เนี่ยเราไปหาคนปู ก็ออกกำลังกายจอยๆ
น้อยถืออยู่นะนี่
ยัง
ว่าใส่เวทไว้นี่ เอาเงี้ยกี่ซ้อน น้ำเพิ่น
กินเยอะแต่เห็นเขาได้คลิปเขาคือกินตรงนี้ละ มันไปอยู่ติ สมมติยาม นี่ครับ ไอ้ปลายเข็ง มาดูว่าเขาครับมึงไอ้จุดน้องหมานมาเลย เดี๋ยวจะมาสุ่มยิงปลาอยู่นี่อยู่ ปลาคอ นี่แหละที่พ่อจะมีแต่มัน อ่านลงน้ำเหมือนกัน ที่วานปลา ครับ ปลาเข็งปลาดุกตัวหนึ่งครับ หลังจากลงพยายามอยู่ใต้ตาน้ำนะครับ มันกับมีปลาเข็งติดมาอยู่ครับนี่ครับ ปลาเข็งรุ่นสามเซนนะครับ ได้ประมาณเกือบ โลหนึ่งโลหนึ่งเลยอยู่ครับโลกวัวนี่โลเครื่องอยู่แล้วครับนี่ครับ ใส่ปลา ให้ดูนะครับ นี่ ครับ ปลาดุกหนึ่งตัวไปลาบ ปลาเข็งน้ำเนียงสิครับ บรรยากาศ ทั่วไปนะครับ ครับอยู่ทงยุทธาอยู่ห่วยมองหาอยู่หากินนะครับ นะครับ นี่เป็นไงครับ เห็นมาแล้วโอเคครับ บ่าวจาพาเลาะนะครับโอเคครับไปเบิ้งน้ำกันครับอันนี้ก็จะไป เหยียบเหยียบแล้วก็หมูนึงก็จะปิ้งทอดครับ โอเคครับ